สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย มาแอบดูนกกระจิบข้างบ้านดีกว่าครับนี่นกกระจิบ เขากำลังมาหาหญ้า เพื่อที่จะทำรังนั้นก็เป็นนกกวักครับ นกกวักมาหากิน กำลังเดินดำๆมองๆนี่เข้ามาแล้วครับเดินมา ด้านบนก็เป็นนกเขาครับ นกเขาก็หากิน บนพื้นดิน พาทุกท่านมาชมนกชมไม้กัน ชมนกเขานกกระจิบนกกวักกันครับ กวักตัวหนึ่งครับอยู่ตรงนี้ครับ บริเวณนี้นี่เห็นขาวขาว ครับนกกวักอีกตัวหนึ่ง เห็นหน้าขาวขาวคอขาวขาว กำลังเดินมา มีสองตัวครับอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านขวาอยู่ในป่าหญ้า ตัวนี้ออกมาหากิน กำลังจ้องอยู่ ว่ามีใครแอบดูหรือเปล่า ตอนนี้เรากำลังเข้ากล้อง ถ่าย ผมอยู่ในบ้านครับเป็นกระจก เขามองไม่เห็นผมครับ แต่เห็นนี่เขาจะวิ่งหนีเลย เขาจะไปเลยครับ นี่เขามองไม่เห็นกระจกเป็นสีชา ไม่ได้ยินเสียง เดินไปแล้วครับ เดินไปตุ้มๆไปตรงนู้นแหละ โอ้ตรงนู้นแล้วครับตัวนึง โน่นเดินไปโน่นแล้วไปล่มใต้ลม ต้นไม้ใต้ร่มไม้ ขึ้นเนินแล้วครับ ขึ้นเนินไปโน่นแล้ว เดินไปโน่นแล้วครับ เหลืออีกตัวหนึ่งยังอยู่ใกล้ๆนี่ครับสงสัยจะทำรังอยู่แถวนี้